โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Clash of King อีกครั้งนะครับผมก็ สำหรับวันที่ 19 นี้นะครับผม 19 พฤษภาคมนี้นะครับผมก็จะมีการย้าย Kingdom ครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ย้ายนะครับผมก็ขอให้เจอทีมที่ดี เจอ Kingdom ที่สนุกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรขอให้ย้ายไปแล้วก็ไม่ผิดหวังแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวผมแล้วยังอยู่ 1962 เหมือนเดิมนะครับผมใครที่อยากจะย้ายมาช่วยหรือย้ายมาร่วมทีมก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดเกี่ยวกับการหาค่าโจมตีพื้นฐานฐานมาอีกแล้ว <laughs> นะครับผมก็อย่างที่ผมพูดนะครับผมเล่นสายม้าเนาะก็จะพูดเกี่ยวกับค่าทหารม้าซะส่วนใหญ่มากกว่านะผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปศึกษาเรื่องค่าทหารอื่นๆนะผมเลยไม่กล้าจะไปพูดมากเท่าไหร่นะครับผมโอเคอ่ะสำหรับค่าโจมตีพื้นฐานนะผมสำหรับผมมองว่ามันเป็นค่าที่ค่อนข้างที่จะสำคัญที่สุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมก็จริงๆแล้วมันมี หาได้ไม่กี่ที่หรอกนะครับผมค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้านะผมเดี๋ยวผมพูดไปทีละจุดละกันนะผมที่แรกที่ผมจะพูดนะผมก็คือเกี่ยวกับตัวอาวุธนะผมมันจะอยู่ที่กางเกงนะผม นี่ครับผมกางเกงเทวดานะผมมันจะมีค่าสุ่มทหารม้าอยู่นะครับผมตรงนี้ก็จะสุ่มได้มากที่สุด3ค่าเนาะค่าละ3ก็จะสามารถหาค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าตรงนี้ได้ที่9นะครับผมจากกางเกงเทวดานะผมก็สามารถหาได้จากทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ได้ทั้งฮีโร่แล้วก็แม่ทัพเลยนะครับผมซึ่งจริงๆตรงนี้มันเป็นสีม่วงก็ไม่ได้หายากมากนะผมมันสามารถสุ่มได้ไม่ยากเท่าไหร่นะผมไม่เหมือนค่า damage อ่ะไอ้ทหารม้าทำลายอ่ะไอ้ทหารม้าทำลายผมแบบสุ่มไม่ได้ทีหงุดหงิดมากหมดไปแบบเป็นแสนเป็นล้านแล้วไม่ได้ที อ่ะต่อไปนะผม ที่จะหาได้ก็คือจากอัญมณีนะผมให้ไปดูอันสูงสุดเลยแล้วกันนะผมอัญมณีตัวนี้นะผมสามารถนี่ตัวนี้นะผมมันก็จะมี ค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้านะครับผมบวกมาถ้าเกิดอัพเต็มเลเวล10ก็ 3.8 นะผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นสีที่ต่ำลงไปเป็นสีส้มสีม่วงสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะลดลงไปอีกนะผมอันนี้ผมให้ดูสูงสุดเลยนะผมซึ่งอัญมณีตัวนี้นะผมค่าโจมตีพื้นฐานตัวนี้จะใส่ที่กางเกงนะผมใส่ที่กางเกง นะครับตัวนี้ผมก็ยังมีเพิ่งมีสีม่วงเองนะครับผมเพิ่งมีแค่สีม่วงเองนะครับผมตรงนี้นะครับผม โอเคอันต่อไปที่จะพูดถึงนะผมก็คือจากมังกรฟ้านั่นเองนะผมมังกรฟ้านะผมมันจะมีค่าโจมตีพื้นฐานบวก11ซึ่งถือว่าสูงมากนะผมค่านี้สำหรับมังกรฟ้านะผม อย่าเปลี่ยนเด็ดขาดนะผมอย่าเปลี่ยนขาดใช้มันไว้เลยนะผมเพราะมันเป็นค่าที่ดีมากๆอ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงตัวมังกรฟ้าก่อนอันนี้นะผมอย่าดูของผมนะเพราะของผมยังไม่ได้เซตนะผมยังไม่ได้เซตมังกรฟ้านะเพราะฉะนั้นตัวค่าพวกนี้อย่าดูของผมแต่แค่ไอ้ตัวเนี้ย ที่มันมีบวกค่าพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยอย่าเปลี่ยนแค่นั้นเองแต่ตรงอื่นๆเนี่ยอย่าดูของผมนะเพราะผมยังไม่ได้เซตนะผมเพราะส่วนใหญ่ผมยังใช้คาซ่าอยู่นะผมยังใช้คาซ่ากับกอซิล่าอยู่นะผม เพราะผมยังหาตีเมืองไม่ได้อะผมยังหาตีเมืองอีกอันนึงไม่ได้ที่จะมาใส่มังกรฟ้านะผมก็เลยยังไม่ได้เล่นนะครับผมโอเคอ่ะอันต่อไปนะผมที่จะหาค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าได้อีกมันมาจากตัว skill ของจูโร่ครับนะครับผมแต่ต้องทำ3ดาวก่อนนะผม ซึ่งตรงนี้ที่เลเวล10มันจะบวกอีก10นะผมบวกพลังโจมตีพื้นฐานทหารม้าอีก10แต่ว่าค่าตรงนี้ผมบอกได้เลยว่ายากมากนะครับผมยากมากจริงเพราะว่าขณะเนี่ยตอนนี้ผมเลเวล3 up ไปเนี่ยยังใช้ไอ้ตาฮีโร่เนี่ย150เลยนะผมยิ่งเลเวลหลังๆเนี่ยมันใช้แบบ up ทีแบบ400-500 อันน่ะนะ up แต่ละเลเวลครับผมโอ้ตรงนี้ถือว่าหนักหนักมากนะครับผมโอเคและอันสุดท้ายนะผมที่ผมจะพูดถึงนะผมค่าโจมตีทหารม้าหาได้จากที่ คัมภีร์กลยุทธ์ครับผมที่ตำแหน่งที่7กับ8นะผมมันก็สามารถหาค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าตรงนี้ได้นะครับผมมันก็สูงสุดที่3เนาะก็หาได้เต็มที่สีส้มหาได้4ค่านะผมตรงนี้มันก็หาได้คัมภีร์ละ12เนาะ4 3 12ใช่ครับผมที่ ช่องที่7กับช่องที่8นะผมมันก็จะมีค่าทหารม้าตรงนี้นะครับผมถามว่าค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าสำหรับคัมภีร์กลยุทธ์กับค่าตีเมือง damage อันไหนน่าใช้กว่ากันผมยังแนะนำว่าถ้าเกิดตรงนี้นะมันมีต้องเลือกนะสมมติต้องเลือกนะครับผมแนะนำว่าเลือกค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าดีกว่านะผมดีกว่าเพราะว่าค่าตีเมืองเนี่ย เราสามารถไปหาจากตรงอื่นได้นะครับผมเราสามารถไปหาจากตรงอื่นได้แต่ว่าค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้ามันมีแค่ตรงนี้เลยนะผมก็เลยคิดว่าค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าเนี่ยถ้าเกิดมันมีตรงนี้เอามาไว้ก่อนดีกว่าผมให้ดูมันแพงมากๆเลยนะค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าเนี่ยผม save ไว้อยู่เนี่ย4อันเนี่ย ค่ามัน3.6 ล้านเลยอะนะครับผมถ้าเกิดใครมีก็เก็บไว้เถอะนะตรงนี้มันน่าใช้จริงๆนะผมพวกค่าพลังโจมตีพื้นฐานนะครับผมโอเค อ่ะอันนี้ก็คือค่าโจมตีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การหาค่าโจมตีพื้นฐานทหารม้าทั้งหมดที่ผมหามาได้แล้วกันนะผมถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดยังไงผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดสมมติว่าใครรู้อะไรเพิ่มเติมว่ามันสามารถหาได้เพิ่มจากตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมเพราะว่าผมก็อยากรู้เพิ่มเติมด้วยเหมือนกันนะผมอันนี้ผมก็จริงๆอย่างที่บอกครับผมอยากจะมาแชร์กันมากกว่ามาช่วยกันเพิ่มเติมความรู้เพื่อที่จะได้ช่วยกันให้เล่นกันสนุกขึ้นนะครับผมโอเค งั้นคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆจริงๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้น่าจะแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ